ทุกคนวันนี้เรามีของดีมาบอกต่อกันค่ะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาอึไม่ออกทำให้ผิวเสียผิวแย่กันบ้างคะมามุงกันทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีของดีมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
เป็น Detox Belso Secret ตัวนี้เลยค่ะด้วยนวัตกรรมระดับโลกที่เป็นนวัตกรรม
ด้วย
Cell Enhance ที่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญอาหาร ควบคุมและลดความอยากอาหาร และยังช่วยปรับสมดุลลำไส้ที่เห็นผลลัพธ์ได้ไวกว่า และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมที่ลำไส้เล็กให้ดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และยังช่วยยับยั้งการชะลอของเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ ไม่พอค่ะเขายังมีโกฟอสซึ่งเป็นใยอาหารประเภทพรีไบโอติกที่จะไปช่วยปรับสมดุลลำไส้ ลดการสะสมของไขมัน และช่วยป้องกันอาการท้องผูกอีกด้วย
อีกทั้งยังไปช่วยเพิ่มมวลอุจจาระเสริมสร้างแบคทีเรียในลำไส้ช่วยลดจุลินทรีย์ที่ก่อโรค และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย แล้วก็ยังมี H2O Slim
ไคโตซานจากเห็ดแชมปิญองสกัดมาจากพืชคนที่ทานมังสวิรัติค่ะ
และแพ้อาหารทะเลก็สามารถทานได้ค่ะ
ซึ่งก็จะไปช่วยดักจับไขมันจากอาหารที่เราเนี่ยรับประทาน ลดการสะสมไขมัน แล้วก็ยังช่วยควบคุมแล้วก็ลดน้ำหนักอีกด้วย
ฟังแล้วเนี่ยสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะทุกคน ก็เมื่อลำไส้ของเราสะอาดก็จะส่งผลให้ระบบย่อยอาหารมีประสิทธิภาพในการขับของเสียทำให้การดูดซึมดีขึ้นนอนหลับสบายขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยช่วยให้พุงยุบหุ่นดีและผิวสวยสุขภาพดีขึ้นเรียกได้ว่าการดีท็อกเนี่ยถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายทั้งภายในและภายนอกได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
และนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่แอปเลือกทาน Detox Belso Secret ตัวนี้เลยค่ะ